สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะ
กาเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
วะเจตสาวา
วเจตสาวา
อิมัง
อิมัง
สิริสัตตนาคะ
สิริสัตตนาคะ
ราชนามกัง
ราชนามกัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพาโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกาย
ขอน้อมกาย
วาจาและจิตใจ
วาจาและจิตใจ
กราบไหว้วันทา
ไหว้วันทา
พญานาคราช
พญานาคราช
นามว่า
นามว่า
ศรีสัตตนาคราชตนนี้
ศรีสัตตนาคราชตนนี้
ขอความสุขสวัสดี
ขอความสุขสวัสดี
จงเกิดมี
จงเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ
แก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ จากนั้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพจะได้นำเครื่องบูชานะครับ ไปวางไว้